สบายดีตอนเช้าพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าเช้ามันสวยแล้ว <laughs> มันสวยๆในแปดโมงพี่น้องเอ้ย นี่ก็มาลาบ ไก่ ลาบไก่ป่นไก่แหละ อือหือเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย พร้อมรับประทานแล้ว ข้นๆเลยน้ำบ่หลาย
ลาบไก่บ้านคุ้มคุ้ม
เน้นแต่ตอน นี่ก็ผักนี่พี่น้องผักกระเดาไป มาลวกเรียบร้อยแล้ว
อืมความงาม โอ้มาลองเบื้องต้นนี้เนาะ
ผักกาดน้อยผักสลัด
พักกับพ่อ ไปสวัสดีครับสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับเร็ว
ใส่
สวัสดีครับคนรอ
ใส่น้ำปลาจังหน่อยบ่
เลย พี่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 ใช้ปลาลุงอยู่ใช้
ไปลุงเด้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อน นะปิ๊งปิ๊งกับบัตรหนึ่งปิ๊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 ง <laughs> ว่าอยากเฮ็ดนะตะกี้มาเฮ็ดแยกแยกแล้วเบิดเบิดเวลาเฮ็ดแล้วบัดนี้
บ่เห็นแหน่บ่เห็นแหน่เลยบ่
บ่เฮ็ดหยังบอกให้ปิ๊งปิ๊งก็บ่เฮ็ดบัดนี้
เด้น้ำปลาใส่ที่นี่
จะกินข้าวบ่
โอ
หืม้
ยข้อยอยากกินข้าวกับแม่ไข่ไข่ต้มจ้าป่าลุง
กินไข่ต้ม มักแต่ทอดต้มก็กินเพราะมัน
<laughs> ด่าเพื่อสี่บอกไอ้
ไข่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 จิ้มข้าวเร็ว
ไข่ไข่ไข่ ไข่อ่ะเอามาจ้ำเอามาจ้ำจ้ำเองกินเองปะลุงว่ะ เออถ่ายยิบขาวเพิ่นเออเอ้ย ใช่อยู่บ่อ่ะจ้ำเองกินเองเลย
จับไม้จับไม้จับไม้
จะได้เก่งปะลุงว่ะนี่นี่นี่กินตัวนี้อ่ะเอาจกเข่ามาก่อน
เอาเข่ามาเอาเข่าจกเอาเข่านะ
จกเข่าก่อนอืมจกเอาหลายๆอืมอ่ะจ้ำ
จับ
โอ้โหไปถือห้อนอาหารจ้ำดีๆ อ่ะ จ้ำเองเอาเลยเอาเกลือใส่ปาก โอ้ยหน่อยเอ้ย
พี่อ๋อยก็มาเคลียร์งานพี่น้องไอ้พวก
น้ำกินข้าวนั่นหนูจ่าย
เคลียร์งานในวันแรก
บ่ สิกินว่างอยู่บ่
กินอยู่นี่แล้ว
โอ้บ่เอาไปกะยา
เอาหน่อย
อืมกินอยู่นี่แล้วฮะ
มามา
ฮะข้าวเลยกินข้าวเด้อ
มัมมัมมัม
อ้ำ
ห้องพญาอ้อยแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเอาเลยเอาเลยแล้วว่ะ
มอมมอม
มันคือจะปั่นแล้ว
อืม พอปั่นก็เสียปลากล้วยให้ใช่ไหม
สบายดีพี่น้อง
ชมความรอแท้ปะลุงว่ะ
ไปตัดหาหามฮะ
ไปตัดผมให้ซี่ดู
ซี่คือพระตัดผมให้ลูก
ไปตัดผมให้ของเขานะ
พระตัดผมให้หามซี่บอกปลาลุงดูพระตัดผมให้เด้ไปได้ตัดผมให้นะ
ไปตัดให้ ไปหัวโหลนเด้หัวโหลนเด้
อืม
เออ
มาพี่น้องกินข้าวนำกันสบายด
มาพี่น้องเอ้ย เอานำกันเด้อ
สวัสดีพี่น้องีกินข้าวกัน
ได้ลาบไก่นี่ อืม
มัน
เอ้ยตัวมือละเหรอตัวมือให้เลย
ขอตบมือตบมือให้แล้วตบมือให้พอแล้วฝากเบิ่งฝากส้มไปเด้อพี่น้องเด้
ฝากมือคนน้อยนี่เด้อนี่ดิ
อขอบคุณ ทุกกำลังใจ
คนน้อยนี่นะ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนปลาลุงจังสิเบิ่ง
สวัสดีครับลูก
เดี๋ยว
คือจะทุบมือแล้วก็ทุบ
อืมสวัสดีครับสวัสดีครับบาลอครับบาลอนี่นี่นี่ทำตรงนี้แม่แม่สิช้อนนี่
ทุบเลย
สบายดี
ไปนะแม่แล้วบ่
เห็นได้ไหม
เยี่ยมเด้อ เยี่ยมมาเห็นลงปน
อืม
น้องมิ้วในห้องพอห้องแม่แป้ง
อืม
อืม
แป้ง
เป็นขับ
เป็นยังหอมหมูเป็นอยู่
แม่
เป็นศีรษะแน่
แต่ว่าจื้อจำ ดีอยู่
อืม
แล้วก็หูหูหูจัก
ทางบอกบ่เป็นชื่อ อ่ะ
อะไรยังลูก
เอาหยัง อืมกับบ่คมแห้งปานใด ดอกผักกระเดาพี่น้องเอ้ย อืม คนไหนฮะ
อืมเป็นสิกินบ่ฮะ
เราทำมากินผักกระเดา กินผักกระเดาบกคมกันเหมือนไร อืม กินเหรอ
อืมกินนะ
กินผักกระเดาเหรอ อืม
อืม
กินผักกระเดาหน่อยให้มา
น้อยนะ
อืม
มันบูจักที่จะนะ มันก็คง
เพิ่นมากเลย
มากเกินเหมือนจะถึงยาวใช่ไหมใช่
อืมผู้เฒ่านะฮะ
อืม
เป็นไง
เว้ยแต่เก่าเขาว่าแนวคมมันกับอย่างเงี้ยอันนี้มัน กินกันซื่อๆอยู่
ฮะ
เนี่ยเนี่ยเขาไปหยำเชื่อ
คมได้ลูก
เป็นข้าวเลย มันได้ลูก
คมแบบคมแสบคมนัวคมผักกระเดาเนาะ
เดี๋ยวเขาได้กิน แต่มันบ่แซ่บดี
กินจะมากินผักกระเดาบ่หน่อย
หนักก็ใช่ไหม
จืดจืดสะอาดอยู่จักมันเนาะ
ใช่ใบไม้ท้อง ฉันบอกพาดอดหัว
อร่อยจะอยู่ในท้องปุ๊
อือหือ
น้ำหมักจอกน้ำหมักจับเชือกเชือกงัว
โอ้ พักมันขวมจะง่วง
ไม่ได้ขวมเป็นเชือกคุ้ยผมไม่คุ้ย
ท้องเขามาขวมจะง่วงจะคุ้ย
แม่นบางเทื่อเขาลืมได้เอาเพิ่นขวมเลย
สารพัดนะ หลอดหัวหลอดห้าว หลอดหัวจนฆ่าหัว
หาเห็ด
อืม
หาเฮ็ด
โอ้ย
ไม่มักไปหาเฮ็ด ทำแม่ก็มัก ไป คือจะย่างบ่ออกจะเถื่อ
ทกได้ขาเดียว
อืมย่างได้อยู่ได้พี่น้องเอ้ย
ตัวแต่ขาเดียวอยากลบ
อันยังจ้าหาแม่ลูก ยังจ้าหาแม่
มันยังคั่วคุ้งคุ้งบ่าผมไม่สิอย่างไปน่ะ
อืมเด้
มันเพิ่ง
เริ่มทกขาเลย
จักมาเดียว
ลูกก็ขึ้นทางห้องพ่อแม่ขึ้น
อืมกินมามา เออตักกินเองอืม
ห้องไปแต่เฮ้ยเฮ้ย ก็ห้องมาเนาะ
อืม
เอ๊ะ
กับจะแจ้งหรือจะ
อืม
แต่ว่า
ไปส่อง
นอกกันจะฮู้จักแบบว่า เขาเว้าหยังนั่นสิฮู้จัก ฮู้ว่าหยังฮู้ ตัวในฮู้น่ะแนมไปเอาหยังก็ได้คันเพิ่นฮู้
ได้ได้
อืม
ครับ อืมครับ
ให้เพิ่นย่างไปนะ บอกลูก จะตะแลนนำลูก
อืม
นะเรียบร้อยหัว
ถูกพ่ออยู่
ประตูนี่ล็อกเป็นล็อก
อืมอืมครับครับครับ
แม่ผู้สาว เอาหลานเนี่ยเป็นบทเรียนได้ <laughs> นอนหลับ
นอนหลับ
อืม ตื่นมา
นอนหลับไปติ
ตื่นมาร้านไปลงน้องอ่ะ ไปคุย <laughs> มาหาบ่ เห็นแต่เกลือ
เดี๋ยวบาดนี้
อืม คนเสมอ
อืม
เนาะเห็นแต่ผู้สาวเอาชุงงุ้มร้าน <laughs> นางเขี่ยวมาอะไรเนาะ มันอยู่ในกระจุ่ม
เคยงมน้องอยู่
เนี่ยมัน มันก็อยากจริงจะจริงจะไปเหลือ
เคยงมน้องจากหลินเด้ มันบ่อยู่
พี่น้องเอ้ยยืนน่ะยืนได้เฮิงอยู่
แล้วถุงงมไว้มันหายสิ
ก็คอยพัฒนาการไปเรื่อยๆเลยมันสิก้าวกระโดดบ่ได้นะ
มันยันเจ็บ
หอยปีหาเรื่องอยู่บ่ ยังบ่ฮอดปีหาเรื่องดอก แล่นแล้วแหละ
ยัง ยังจริงจะให้เบิ่งนะ
เบิ่งเพิ่นอยู่รถเพิ่นเด้แน่นๆแน่นๆอยู่
ก่อนท้าย ยังให้แม่นะยังให้แม่ให้ป้าให้ลุงเบิ่งดูยังดูยัง เด้เด้ ให้ได้สองก้าวให้ต้องโดดใจ น้องกล้า
เธอก็หัวแต่ว่าเธอก็ได้
อืม
ยะ มันอย่าล้มหลายกว่าเนาะ
นั่นก็จริงจะจริงจะหน่อยหนึ่ง ก็มีน้ำพริกกับขย่างเอาไว้อยู่
พี่จ้าเธอพี่จ้า
อืม
อืม มันเห็นเนาะ
คออีกได้เหรอ
อืมทิ้งลงล่างเลยทิ้งลงล่างเลย
เอาให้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 แล้ว อีดื้อนะ
เจ้งถิ่มเลย
อืม
แม่มึงเลย
มาอยู่ก่อนเนี่ยนะ
เจ้งถิ่มไม่ให้
ไข่มอไซค์มาตาเสีย
ไปมันอ่อยเด้ อืมไปมันอ่อยแล้ว
เดี๋ยวนะ อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
เบิ่ง
เปื้อนเนาะ
เอาไว้เอาไว้เก็บไว้ดี
กินให้น้องเบิ้งกินให้น้องเบิ้ง
อืมพอเลย มาเลย
ต้องเก็บให้มัน
จนที่
ที่ปล่อยคนที่รุ่น อยู่แล้วกินเขาคือมันคืนหม่อมเอาหม่อมเอา
มันหิวบ่
ไม่เข้าไปจากคนไหน กินอยู่มาก่อน อย่าทำมันเก็บกินเลย
มันกระดาวเนาะ โอ้โห
ยำ
แค่ไปพักกระดาวหยำกันตัวกระจอยพี่น้อง
คมคม
ไม่คมเลย หน้าก็คือปกติเองหยำกันตัวกระจอยอยู่โอ้ย
ยำเลยวะ
น่ะ บุคมดีครับ
ถ้าผูกกันถ้าผูกยำนี่กะเพราเกินกับพ่อแห้งอ่ะ
ไม่ยำ ยังเคยเนี่ย ยังคือเกลียดบอกมัน วิ่งป่ามันทิ้งงอกๆจังหวะ แล้วพยำเขางอกพยำ
แล้วก็วานผักชีนี่เนาะ
อืม
ก็อืม
มันจะกินบ่อยนะมึงเหรอ ระบายมากินเลย
กินใบมัน
นั่งยองย่อก็เป็นเนาะ
คนเฒ่าเว้ย
อืม
คนกันเฒ่ามาเหรอ
อืม นั่งยองย่ออ่ะ
อืมก็
อืม
อืมก็ไปกับข้าวครบ
ว่าเป็นทางแป๊บ
นั่งตะหมอกก็เป็นแล้ว
จะมาเอากับแป้ง
ลุกยืนดูบัดนี้ลุกยืน
จะกินดอกมัน กินอย่างยำนั่นอย่างกับพัง พังพยำเลย เอาอย่าพักกระเดา ยังหมักอยู่
ผู้เฒ่าเนาะ
ผู้เฒ่าได้ลายเต็มเธอกระตุนกระตู
เขาคือดื้อไปได้
จะจะชอบนะพักค่ะปานกัน อืมนี่น้ำผักนะ
มันหาแค่แหวะอยู่
อืม ชอบชอบกับบ่ชอบ นักแข่งเคยชอบน้ำผัก
บางคนก็ง่ายแต่รีบไป
คนใหญ่คนใหญ่ก็น่าเหมือนกัน
เนี่ย
ยาว
ใหญ่ดอกน้อย เยอะ ใหญ่มากไปถือแป้งถือครีมถือกันอะไรนี่ จางไป
กินยังมันหนวดหมดอ่ะ
อืม
มันเนาะ
คมอยู่บ่ คมอยู่บ่คนนะ
น่ะเอาอยู่ โอ้ย
อืม
หัว หัวขวน
บ๊ายบายไปลูก
โอ้ยลงตุ่นเลยเด้อ
ข้าวผักกระเดา
อืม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 
พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณเราที่เข้ามารับชมเด้อสบายดี
อะไร เอาน้ำมาล้าง